คลิปนี้มารีวิวท่าวิ่งสุดปั่นที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global กันครับ ถ้าคุณผู้ชมคุ้นๆกับท่าวิ่งอันนี้ ผมบอกเลยว่าคุณไม่เด็กแล้วนะครับ นี่คือท่าวิ่งที่รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องคนเล็กหมัดเทวดาที่ฉายมากว่า 20 ปีแล้ว ตัวท่าวิ่งจะมีแอนิเมชันทั้งตอนที่วิ่ง ตอนที่กระโดด หรือตอนที่สไลด์ไปกับพื้น ที่เรียกได้ว่าถอดแบบออกมาจากในภาพยนตร์แบบเป๊ะๆกันเลยทีเดียว มาพูดในแง่ของการใช้งานดีกว่าครับ ตัวท่าวิ่งสุดปั่นไม่มีอะไรมาก มันเป็นแค่แอนิเมชันสับขารัวๆเฉยๆเลย การใช้งานมันจะเหมือนม้าตัวหนึ่งครับ ถ้าเราจะใช้ท่าวิ่งนี้เราจะต้องกดเรียกใช้งานม้า ตัวละครถึงจะเข้าสู่ท่าเตรียม และนั่นแหละคุณถึงจะเริ่มใช้งานได้ เท่าที่ผมลองทดสอบใช้งานในแง่ของความเร็ว ท่าวิ่งจะมีความเร็วมากกว่าการขี่ม้าทั่วๆไป การเลี้ยวและการเบรกสามารถเคลื่อนไหวได้ง่ายและคล่องตัวกว่าการขี่ม้าแบบปกติ ส่วนการกระโดดก็แทบไม่ต่างอะไรกับตอนที่ขี่ม้าเลย คือมันกระโดดแค่ต่ำๆเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ถ้าเทียบท่าวิ่งสุดปั่นกับการวิ่งธรรมดาของตัวละครที่ได้รับการปลดล็อกวิชาตัวเบาแล้ว ความเร็วแทบไม่ต่างกันเลยครับ วิชาตัวเบาของตัวละครดูจะดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะสามารถไต่กำแพงสูงๆได้ ในขณะที่ท่าวิ่งสุดปั่นไม่สามารถไต่ขึ้นกำแพงสูงๆได้ครับ ต่อมาการใช้งานแบบหลายคน ท่าวิ่งสุดปั่นนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ออกมาในแนวแชร์กันใช้อะไรแบบนั้น มันคือการกดชวนเพื่อนมาวิ่งตามหลังเราเฉยๆเลย ซึ่งเราต้องกดชวนเพื่อนขึ้นม้าทุกครั้งที่มีการขึ้นลง เมื่อเพื่อนตอบรับคำชวนเพื่อนก็จะเข้าสู่ท่าเตรียมวิ่งทันที ส่วนคนที่จะควบคุมการวิ่งก็คือเราที่เป็นเจ้าของท่าวิ่งนั่นแหละ เพื่อนแค่วิ่งตามเท่านั้น สรุปเลยนะครับ คุ้มไหมควรซื้อหรือเปล่า ผมตอบแบบนี้แล้วกันครับ ถ้าถามว่ามีประโยชน์ไหม ผมบอกเลยว่าไม่มีครับ แค่เอาฮาเอาเท่ซื้อสนองนิดล้วนๆเลย หรือใครที่เป็นแฟนหนังที่รู้จักท่าวิ่งนี้ก็คงแค่อยากจะมีเก็บสะสมไว้เก๋ๆเท่านั้นแหละครับ ในแง่ของความคุ้มค่าผมยังคิดว่าม้าดูดซับยังคงเป็นโนหนึ่งสำหรับหมวดสัตว์ขี่อยู่ครับ ใครที่อยากรู้เหตุผลว่าทำไมก็ตามไปดูคลิปรีวิวม้าเก็บของที่ผมทำเอาไว้ได้ในช่อง ส่วนถ้าถามว่าคุ้มไหมณตอนที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟเวอร์ global มันมีส่วนลดอยู่ครับ จากราคาเต็ม 680 มุก เหลือแค่ 60 มุกครับ เพราะงั้นใครที่อยากได้ อยากเก็บสะสมไม่ต้องคิดเยอะ แนะนำว่าให้ซื้อไปเลย ส่วนลดที่เห็นอยู่คือมันลดแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าถามว่าจำเป็นไหม ผมตอบแบบตรงๆเลยครับว่าไม่จำเป็นครับ เพราะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย เป็นเพียงแอนิเมชันท่าวิ่งปั่นๆจากความทรงจำในหนังวัยเด็กของใครหลายๆคนก็เท่านั้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังชั่งใจจะซื้อครับ